สวัสดีครับทุกท่านผมพงษ์ครับครับผมวันนี้จะพาทุกท่านไปดูเหรียญปั๊มกันเนาะ เหรียญปั๊มขนาดเล็กนะครับ เหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดปี 08นะครับเหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดปี 08 นี้เขาจะสร้างอยู่2ปีป่ะฮะที่ท่านอาจารย์ทิมนะก็จะมีปี06กับปี 08นะ วิธีแยกปีสำหรับ เหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดนี่ก็ถ้าเป็นปี 06 นี้เขาจะมีลูกกระเดือกนะ ถ้าเป็นปี 08 เขาจะไม่มีลูกกระเดือกประมาณนี้หรือเปล่านะอันนี้เป็นวิธีของผมนะ วิธีการสังเกตของผมในวิธีการแยกปีนะอยู่ในมือของผมนี้เป็นปี 08 เนาะ ผู้ที่สร้างก็คืออาจารย์ทิมวัดช้างให้นะครับก็คือรุ่นนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ทันอาจารย์ทิมปลุกเสกเนาะสำหรับประวัติคร่าวๆของอาจารย์ทิมวัดช้างให้นี่ท่านเกิดเมื่อปี 2455 นะครับแล้วก็มาดำรงตำแหน่งเป็น มาบวชนะครับมาบวชปี 2476 นะครับก็อายุ 21-22 ปีนะประมาณ 22 ปีนะ แล้วก็มาเป็น เจ้าอาวาสวัดปี 2484 มามรณภาพปี 2512 นะครับสำหรับประวัติคร่าวๆเนาะประวัติการสร้าง พระของอาจารย์ทิมวัดช้างให้ท่านก็สร้างอยู่ รู้สึกจะสร้างอยู่หลายอย่างเหมือนกันเนาะตะกรุดท่านก็เคยสร้างนะ ดูเหมือนว่าตะกรุดนี้ก็ท่านก็สร้างแล้วก็พระกิ่งท่านก็สร้างแล้วก็พระรูปเหมือนเหรียญรูปเหมือนของท่านนะท่านก็สร้างเอาไว้นะ แต่ทีนี้ที่เราคุ้นหูคุ้นตาแล้วคุ้นเคยกัน อยู่ตลอดเวลา ในวงการ พระที่ท่านสร้างเอาไว้นะที่คุ้นหูคุ้นตากันอยู่ในวงการอยู่ตลอดเวลาก็คือ ส่วนใหญ่จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับผมหลวงปู่ทวดวัดช้างให้เริ่มการสร้างแต่ปีรุ่นแรกปี 2479 ใช่ไหม2479 ใช่ไหม2497 ครับ2497ขอโทษนะพูดผิดปีผิด ผมก็ว่า ปี 79ทำไม สร้างก่อนกันเป็นเจ้าอาวาสไม่ใช่นะเป็นเจ้าอาวาสเป็นปี 2484 เนาะ ก็รุ่นแรกปี 97 นะ ก็คือเรียกกัน โดยทั่วๆไปหลวงปู่ทวดปี 97 นะถือว่าสร้างเป็นรุ่นแรกนะครับผมแล้วก็มาสร้างเหรียญรุ่นแรกปี 2500 นะครับแล้วก็ต่อมาเป็นปี 2505 2506 2507 แล้วก็จนท่านสร้างจนถึงปี 2512 หรือเปล่า หลวงปู่ทวดที่อาจารย์ทิมวัดช้างให้สร้างนี่ก็ออกอยู่หลายวัดเหมือนกันเนาะ อยู่ วัดม่วงวัดเมืองอะไรเงี้ยวัด ไซ อยู่หลายวัดที่อยู่ต่างวัดก็อยู่หลายวัดนะที่สร้างต่างวัดนะแต่ละที่ก็ได้รับความนิยมกันมากๆอยู่เหมือนกันเนาะ แต่ที่ได้รับการรับความนิยมสูงสุดก็คือวัดช้างให้นะครับได้รับความนิยมมากที่สุดที่ ออกมาจากวัดช้างให้นะแต่ทุกวันนี้ที่ออกต่างวัดก็มีราคาค่างวดเหมือนกันเนาะเล่นกัน หลักหมื่นหลักหลายๆหมื่นก็มีนะถ้าสวยๆก็จะหลายๆหมื่นก็มีนะสำหรับ ออกต่างวัดนะครับผม ครับผมมาถึงเหรียญที่อยู่ในมือของผมนี่ก็อย่างที่บอกไปเบื้องต้นว่าเป็นหลวงปู่ทวดเม็ดแตงเหรียญหลวงปู่ทวดเม็ดแตงปี 2508 บล็อกปีกกานะครับบล็อกปีกกาเขาดูตรงไหนดูตรงนี้นะดูตรงนี้ก็จะเป็นปีกกานะ แต่องค์นี้เขา เป็นเหรียญที่เขาเอาไปแปรสภาพมานะเอาเขาไปแปรสภาพมาก็เลย ทำให้ ตำหนิหลายๆอย่างก็จะหายไปเหมือนกันเนาะก็คือเขาเอาไปปัดเงานะครับเหรียญนี้ที่ผมได้มาก็คือ เขาเอาเหรียญเม็ดแตงอ่ะไปกองรวมกันอยู่ประมาณ10กว่าองค์ครับแต่ว่า มีองค์นี้องค์เดียวที่แท้นะนอกนั้นเก๊หมดผมก็หยิบองค์นี้มาองค์เดียวมาองค์ได้มาองค์เดียวนะซึ่งเป็นองค์แรกในชีวิตของผมด้วยเนาะที่ได้เหรียญเม็ดแตงมา แต่ก่อนหน้านี้ผมก็เช่ามาอยู่หลายหลายครั้งนะแต่ว่า ผมจำพิมพ์ไม่ได้นะก็เลยจำบล็อกจำอะไรไม่ได้นะก็เลย ทำให้เช่าพระเก๊มาโดยตลอดสำหรับเหรียญเม็ดแตงนะ ถ้าเป็นทันหลวงปู่ทิมนะเป็นรุ่นแรกเป็นเหรียญแรกนะแต่นอกนั้นก็จะมีทันอยู่เหมือนมีไม่ทันแต่แท้แต่ไม่ทันนะครับออกจากวัดช้างให้นะครับเหรียญเม็ดแตงวัดช้างให้ อย่างเช่นปี 2550 ก็อยู่มีอยู่หลายเหรียญอยู่เหมือนกันนะปี 2550 นะครับ ไปเดินตลาดก็เห็นเอามาปล่อยให้เช่าให้บูชาเป็นถุงเลยครับปี 2550 นะแต่ทุกวันนี้หมดแล้วไม่มีขนาดปี 2550 ก็ยังไม่มีในตลาดเนี่ยนะไม่ค่อยเห็นนะครับ ครับผม ลักษณะที่สมควรจดจำเกี่ยวกับเหรียญเม็ดแตงปี 2508 นี่ก็อย่างที่บอกวิธีการแยก ระหว่างปี 06 กับ 08 นี่ก็คือ ปี 08 เนี่ยเขาจะไม่มีลูกกระเดือกนะ เขาจะมีเส้นเอ็นคอเฉยๆแต่ถ้าเป็นปี 06 ปุ๊บเนี่ยเขาจะมีลูกกระเดือกเป็นเม็ดนะฮะ ทั้งสองด้านเลยนะ รูปอาจารย์ทีมอยู่ข้างหลังนี้ก็จะมีนะ อันนี้สำหรับเป็นปี 06 นะแต่เป็นปี 08 เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะไม่มีลูกกระเดือกเขาจะมีเส้นเอ็นคอเฉยๆนะอันนี้วิธีการแยกเนาะวิธีการจดจำนะครับสำหรับบล็อกนี้เนาะ ขอบนะครับขอบจะเป็นขอบตั้งสูงนะขอบตั้งสูงแต่องค์นี้เขาจะไม่เห็นสูงเท่าไหร่เนาะเพราะว่าเขาไปปัดเงาจนเนื้อโลหะเขายุบหายไปตรงบริเวณขอบนะก็จะทำให้ขอบเนี่ยไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะเขาจะเห็นขอบตื้นๆนะจริงๆเขาจะสูงกว่านี้นะสำหรับขอบนะ แล้วก็ตรงเส้นหน้าผากตรงเส้นล่างสุดตรงเนี้ยเส้นล่างสุดหรือเปล่าที่ผมจำไม่ผิดก็น่าจะเป็นเส้นล่างสุดนะ ใช่ครับเส้นล่างสุดตรงนี้เขาจะมีติ่งติ่งอยู่ตรงนี้นะสำหรับบล็อกปีกานะ สำหรับบล็อกปีกานะเขาจะมีติ่งติ่งตรงนี้นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอากล้องส่องเนื่องจากพระมีขนาดเล็กมากเลยขออนุญาตเอากล้องส่องกันแล้วกันไม่แน่ใจว่าจะส่องได้หรือเปล่านะ เนี่ยเขาจะมีติ่งติ่งแบบเนี้ย ติ่งติ่งอยู่บริเวณที่ผมชี้นะฮะ เนี่ย ก็จะมีประมาณนี้นะ ส่วนด้านหลังนะครับด้านหลังเขาจะมี รูปอาจารย์ทิมอยู่นะครับแต่ถ้าองค์ไหนสมบูรณ์จริงๆเขาก็จะไม่มีเส้นนะ แต่ถ้าเกิดมีเส้นเนี่ยก็จะมีแท้อยู่เหมือนกันแต่ว่าเป็นการปั๊มครั้งหลังๆนะเส้นแบบนี้นะแต่ถ้ามีเส้นแบบนี้ก็จะดีเหมือนกันนะพูดถึงนะจะเป็นการดูง่ายขึ้นนะเป็นการดูง่ายขึ้นเส้นแบบนี้นะครับ เส้นแบบนี้นะ นี่นะข้างหลังเป็นรูปอาจารย์ทิมครึ่งองค์นะครับ ส่วนหูก็จะเป็นหูแบบนี้การเจาะหูนะครับเนาะแบบนี้นะ หูนี้เขาจะเจาะแบบไม่เต็มรูเปล่า องค์นี้เขาเจาะไม่เต็มรูนะ ใช่เขาก็เจาะไม่เต็มรูนะ ตัวสว่านตัวเจาะรูเขาจะเล็กกว่าห่วง ก็เลยทำให้ตรงนี้เป็นขยักอยู่เนาะ ด้านหลังไปนี้นะครับ ขออนุญาตย้ำเนาะขออนุญาตย้ำ เหรียญปั๊มหลวงปู่ทวด ที่อยู่ในมือของผมนี่คือเหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดปี08วิธีการแยกระหว่างปี06กับปี08ก็คือปี06เขาจะมีลูกกระเดือกนะหลวงปู่ทวดเขาจะมีลูกกระเดือกนะปี08เขาจะมีไม่มีลูกกระเดือกเขาจะมีเส้นเอ็นเฉยๆนะอันนี้เป็นวิธีของผมนะแต่ว่าท่านอื่นอาจจะดูตัวตรงอื่นนะแต่สำหรับผมก็จะดูลูกตรงนี้ลูกกระเดือกนะวิธีการจดจำนะครับก็คือเป็น เหรียญปั๊มที่มีขอบยกสูงนะครับนี่จะมีขอบยกสูงแบบนี้นะ ถ้าองค์ไหนชัดๆขอบเขาจะยกสูงตลอดแนวเลยแต่ว่าองค์ที่อยู่ในมือของผมนี่เป็นพระแปรสภาพมาเนาะ เป็นพระแปรสภาพมา ก็เลยคือเขาเอาเหรียญไปปัดเงา การปัดเงาทำให้เนื้อโลหะเนื้อเหรียญเนี่ยหายไปบริเวณขอบเนี่ยเลยทำให้ขอบดูตื้นๆแบบนี้นะแต่เป็นเหรียญแท้นะครับเหรียญเป็นเหรียญแท้นะ ลักษณะที่สมควรจดจำตำหนิที่สมควรจดจำก็คือตรงบริเวณ ขอโทษนะ ลืมบอกบล็อกนะบล็อกนี้เขาเรียกบล็อกปีกกานะครับบริเวณตรง เส้นหน้าผากตรง ด้านล่างสุดเนี่ยครับเขาจะมีติ่งๆนะติ่งๆตรงนี้นะ ติ่งบริเวณหน้าผากตรงนี้ก็จะมีติ่งๆเนาะ ส่วนด้านหลังก็จะมีรูปหลวงอาจารย์ทิมนั่งอยู่ครึ่งองค์นะครับด้านหลังก็จะเป็นขอบยกสูงเหมือนกันนะด้านหลังเขาก็เอาประปัดเหมือนกันนะปัดแต่ว่าเขาปัดไม่เยอะเหมือนด้านหน้านะครับผม ขอบก็ปัดนะครับขอบก็ปัดนี่นะ ขอบก็ปัดออกขอโทษนะครับ เอาร่วงอีกแล้วเล็กเกินครับร่วง ขอบก็ปัดออกนะจนไม่เห็นเส้นตัดไม่เห็นเส้นตัดเลยเนาะ จุดหนึ่งที่เห็นชัดเจนก็คือขอบ ตัว เส้นหน้าผากนะตรงปีกกานะขออนุญาตส่องขออนุญาตซูมให้ทุกท่านดูกันนะไอ้ตรงซูมนี้ก็ไม่ค่อยแม่นนะครับ เนี่ยฮะเขาจะมีติ่งๆอยู่ตรงเนี้ยตรงเส้นล่างตรงนี้ฮะ นะ ถ้าจะดูขอบก็ดู ขอบองค์นี้เขาจะไม่ค่อยนี่เท่าไหร่นะ ขอบก็ดูไม่ชัด ประมาณนี้เนาะอันนี้เขาลบขอบออกนะมันก็เลยไม่ชัดเนาะ แล้วก็โลหะโดนตัดออกไปแหว่งๆด้วยนะ อันนี้ขอบด้านนี้นะผมเอาขอบด้านนี้เข้าหากล้องนะเผื่อทุกท่านจะนะ ประมาณนี้นะ วิธีการจดจำนะวิธีการจดจำส่วน ขอบโดนลบออกไปหมดเส้นตัดก็เลยไม่ค่อยเห็นนะสำหรับองค์ที่อยู่ในมือของผมนะเป็นเหรียญขนาดเล็กและมีความนิยมมากๆในยุคปัจจุบันนะครับ ทุกวันนี้ก็มีราคาอยู่ถ้าสภาพนี้ก็รู้สึกว่าจะอยู่ หลายพันเหมือนกันเนาะถ้าสภาพแบบเนี้ยสภาพสึกๆแบบเนี้ยอยู่หลายพันเหมือนกันแต่สมัยก่อนเห็นเขาบอกว่า ทะลุไปหลายหมื่นนะครับถ้าสวยๆกิ๊บๆก็ทะลุไปหลายหมื่นเห็นเขาว่านะ ครับผมก็คือเป็นเหรียญปั๊มเม็ดแตงรุ่นองค์แรกในชีวิตของผมนะครับไม่เคยได้มาในเลยเนาะก็เลยได้เหรียญแรกมาก็รู้สึกดีใจเหมือนกันเพราะว่าเหรียญเนี้ยเขาไปกองอยู่กับพระเก๊ทั่วๆไปนะครับก็คือเป็นเหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดทั้งหมดเนี่ยแต่มีแท้อยู่องค์เดียวหยิบองค์เดียวมานะครับลักษณะที่ผมบอก ที่ผมหยิบออกมาจากนั้นได้ก็คือเป็นลักษณะที่เป็นแบบนี้ครับเขามีความคมชัดลึกแบบนี้นะตรงเหลี่ยมเป็นเหลี่ยมตรงมุมเป็นมุมพื้นไม่บวมอะไรอย่างเงี้ยนะ พื้นไม่บวมนี่นะผมก็เลยหยิบขึ้นมาดูอ้าวแท้ผมก็เลยเช่ากลับบ้านเลยประมาณนี้เนาะ องค์นี้ก็คือไปเขี่ยกองมาแหละครับบอกท่านตรงๆเนาะ ตอนแรกผมว่าจะเอาเหรียญ หลวงพ่อแดงวัดเขาพระเนอิฐ เหรียญนี้มาทำคลิปให้ทุกท่านดูกันนะแต่ก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่าใน ในเว็บไซต์ต่างๆเขาลงแบบ เป็นเนื้ออัปปาก้านะเนื้อทองแดงผมไม่เห็นลงผมก็เลยไม่ได้เอามาทำคลิปให้ทุกท่านดูกันนะก็เลยเปลี่ยนใจเอาเหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดดีกว่าเนาะครับผมวันนี้ก็พอแค่นี้ครับเอาเหรียญเม็ดแตงที่ได้รับความนิยมมากๆอีก ปีหนึ่งของหลวงปู่ทวดวัดช้างให้เอามาให้ทุกท่านดูกันเนาะครับผมวันนี้พอแค่นี้ครับสวัสดีครับ